มึงพูดอะไรดูไม่ตลก มาหยิบยกขยาย ไอชาติไพ่ จงไปพ้น ไม่อยากจะสน แย่แส เดี๋ยวมึงจะลั่นทด กูอรถพุ่ง อย่าทำมายุ่งต่อแย่ ไอ้บัสซบมึง
แม่
อย่ายุ่งไปไป
แม่จ๋าแม่กลับดีกว่า ไปเฉยๆ
เลย
พระคุณแม่ ล้ำฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เหนือฟ้าสุธาทาน พระคุณใดไม่ปรา พระมารดา อย่าอยู่ไร่ทุ่งตายซะดีกว่ามึง
เฮ้ย บอกเสด็จพ่อมาสิ มันเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ขอเดชะท่านพ่อ มีแก่คนหนึ่งแล้วก็ชายคนหนึ่ง มันมาตู่ว่าเป็นแม่แล้วก็เป็นน้องเก่าฉันไม่เคยรู้จักมักจีบอกเสด็จพ่อแล้วว่าเก่าฉันไม่มีญาติพี่น้องเก่าฉันเป็นลูกเทวดาฟ้าส่งมาเกิด เก่าฉันปฏิเสธมันไม่ยอมคิดจะฆ่าเก่าฉันต้องจัดการนะพี่ครับ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ไอ้ชายแปลกหน้า บอกข้ามาสิว่าเจ้าเนี่ยเป็นใคร
ขอเดชะ ก็กระหม่อมชั่วไทย
แล้วหญิงชราผู้นั้นเป็นใคร
หญิงแก่ผู้นี้ คือแม่ของเจ้ากระหม่อมชั่วทอง
เจ้ารู้ไหมว่าการที่เข้ามาสถานที่ห่วงห้ามอย่างนี้ มันก็มีความผิดเพียงพออยู่แล้ว หนำซ้ำ เจ้ายังคิด จะรอบตัวพระชนราชบุตรเขยเจ้า การกระทำเช่นนี้ มันจะต้องได้รับโทษ ทหาร นำไอ้ไทยผู้นี้ ไปประหารชีวิต
ไอ้ไทยมันไม่ผิด เจ้าอย่าลูกฉันไป ไอ้ไทย ไอ้เวรกรรมอะไรของเอง เองเกิดมาพ่อแม่เป็นใครเองก็ไม่รู้ นี่เองต้องมาตา
ทั้งๆที่เองไม่ผิด แล้วข้าจะช่วยเองได้อย่างไร ใคร ใครล่ะ ไอ้ตอง มึงหันมาดูกูให้เต็มตาเลย ว่าอีแก่ที่ยืนอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย ใช่แม่ของมึงไหม ใช่อีคนที่อุ้มท้องมึงมาไหม กูไม่นึกเลย ว่าอีเลือดที่ได้อยู่ในท้องของกูเนี่ย จะมีนิสัยอย่างมึง ถ้ากูรู้ว่ามึงเกิดออกมาแล้วมึงจะมีนิสัยอย่างนี้ ไอ้ทุ่ง มึงไม่มีวันได้เกิดมาลืมตาดูโลก นับแต่วันแรก ที่มึงลืมตาดูโลก กูกับพ่อมึง ก็คิดว่าตายคงได้เกาะชายผ้าเหลืองไป คันมาตอนโต มึงติดเหล้า งานการไม่เคยช่วยเหลือกู คำน้อยจากฟ้ากูก็ไม่เคยมา กูสู้อุตส่าห์ หาเงินให้มึงกินเหล้า ไม่เคยย่นย่อ ไม่เคยย่อท้อ คันพอมึงได้ดิบได้ดี อีสองคนนี้ก็อยากจะมาหาลูก อยากจะมาเห็นความสุขสบายของลูก เหมือนเยี่ยงพ่อแม่ทุกๆคน แล้วมึงคิดว่ากู จะมาเกาะหน้าแข้งมึง เกาะแข้งเกาะขามึง หาความสุขสบายใส่ตัวอย่างนั้นเหรอไอ้ทุ่ง ไอ้ลูก ที่คิดจะเกาะลูกกิน กูเพียงแต่อยากมาเห็นมึง อยากมาหา แล้วถ้ามึงเป็นลูกที่ดี มึงสุขสบาย มึงจะหยิบยื่นให้กูสัก5 บาท 10 บาท เท่านั้นอีท้องคนนี้มันก็แสนจะปลื้มใจหมด ไอ้ทุ่ง กูรักมึงมาก มึงทำผิด กูก็ว่ามึงทำถูก ไอ้ไทยมันทำถูก กูก็ว่ามันทำผิด มึงเคยนึกบ้างไหม กูเลี้ยงมึงมาแต่เล็กแต่น้อย สักเปียกหนึ่งกูไม่เคยตีมึงเลย แต่วันนี้ อีท้องคนนี้มันสุดที่จะกั้น ก่อนที่กูจะไปกอดคอตายกับไอ้ไทย กูขอกลับไปชาติใจสักทีนะไอ้ทอง ไอ้ไทยต่อแม่ต่อลูก
แม่
ครับ
หวัดดี หมั่นไส้
<laughs> หมั่นไส้มากเลยนะคะ
จริงๆเลยโหดเชียว
บทบาทเป็นไงคะ
อือหือจริงๆนะเนี่ย
เฉียบมากเลย
แหมทั้งน้องเอ้ยทั้งแม่เอ้ยทุบได้ตีได้ยังไงฮะ
แม่ เอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ในนั้นมันเป็น
เป็นการแสด
ไม่ได้ไม่ได้ฉันหมั่นไส้เธออ่ะ
ง
ครับเป็นการแสดงในท้องเรื่องนะครับ
ค่ะ
อือหือต้อง
ค่ะก็ต้องถามพี่เอื้อมพรนิดนึงนะคะว่า
อืม
เป็นการพลิกบทบาทด้วยหรือเปล่าคะกับการมารับบทนี้
ครับผมก็เป็นการพลิกบทบาทของการแสดงที่เราเคยแสดงหวานๆ
อืม
ค่ะ
ออกมานะครับ
อ๋อที่น่ารักน่ารัก
ใช่ ใช่เพราะว่าจากที่เราเคยเจอพี่เอื้อมพรนะคะ
ครับผม
ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยก็เล่นเป็นพระเอกเป็นคนดีเชียวนะ
ใช่ ใช่ คนด
ครับผม
พอมารับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนมาถึงณตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ชมกันตอนสุดท้ายเนี่ย
ี อืม ใช่
แกก็แบบว่า ไม่ดีมาตลอด
<laughs> ไม่ดีตลอด
เป็นยังไงคะที่พี่จะถ่ายทอดความรู้สึกของลูกคนนี้ออกมาแบบนี้ค่ะ
เออ นี่ยังไง
อ๋อก็ที่นำเสนอเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ก็เนื่องด้วยเป็นเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหาของเราก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องการให้ลูกๆทุกคนนะครับ
อืม
ได้รำลึกนึกถึงพระคุณของแม่นะครับ
แม่
ก็สักครั้งหนึ่งที่ทำความดีให้แม่ได้ปลื้มอกปลื้มใจนะครับจึงนำเสนอเรื่องนี้ให้บรรดาลูกๆได้สะท้อนใจนะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่เอื้อมพรนะคะที่ให้เกียรติกับรายการศิลปะศิลปินบนถิ่นไทยนะคะเชิญมาแกก็จริงๆก็งานเยอะนะคะหลังจาก
ใช่ ใช่ เยอะมาก
ครับผม
ที่
อืม
ออกรายการเราไปเป็นยังไงคะพี่
ครับ
ก็รู้สึกว่าได้การตอบรับจากบรรดาท่านเจ้าภาพนะครับและก็คณะกรรมการนะครับติดต่องานกัน
ค่ะ
อืม
อยู่เสมอเลยนะครับ
ค่ะก็เลยแบบเราก็ขอแทรกหน่อยนะมีคนทางคุณผู้ชมทางบ้านขอมานะคะ
อ่า <laughs> ขอมา
ก็เลยมีเวลามาให้กับรายการของเราตรงนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้รับเกียรติจากคณะเอื้อมพรสอนสุพรรณด้วย
ครับผม
ต้องมาอีกนะ
นะคะต้องมาอีก
ครับผม
อืมเป็นห่วง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราไปชมเรื่องราวตอนจบพร้อมๆกันดีกว่านะคะว่าพระคุณของแม่นั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะแล้วก็พี่เอื้อมพรจะได้ผลอย่างไรกับสิ่ง
ใช่ ใช่อืม
ที่ตัวเองกระทำไปนะคะเป็นตอนจบของเรื่องพระคุณแม่ค่ะ
อื ม ฟังผิดคนเขาแล้ว
แม่ แม่
ยังไงแล้วเนี่ย
แม่จ๋า แม่ ทำไมแม่เข้ามาทำไม
จังมันจะลูก แม่แก่แล้ว
แม
เองจะตายแทนเองจะ
่
ไอ้ทุ่งมึงเข้ามาทำไมวะ
ตาย ตายดีกว่า อย่าลูก
แม่
ปล่อยเขาเถอะลูก โธ่ โธ่เอ้ย โธ่
แม่
แม่มาลูกมา
แม่ครับ อภัยให้แก่ลูกเลวๆคนนี้ด้วย แม่จ๋าผิดไปแล้วครับแม่
คำขออภัยของเอง แม้ว่าแม่จะได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย แม่ก็แสนจะดีใจ ที่เองสำนึกตัวได้ โอ้ เอ็งฟังคำแม่นะลูก เสื้อผ้าแปรปรัน แก้วแหวนเงินทองที่เอ็งสวมใส่อยู่มันเปรียบเสมือนหัวโขนหัวเขา ที่กูสวมใส่ให้กับเอ็ง ถ้าชิ้นหนึ่งชิ้นใดมันขาดหายไป เอ็งก็คงหาชิ้นนั้นมาได้ เอ็งซื้อหาที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าแม่อีทองคนนี้ ขาดหายไปจากโลกนี้ เอ็งจะไปหาแม่ที่ไหนมาแทนได้ล่ะลูก
แม่มันจะต้องไม่เป็นอะไรเลยครับ แม่อย่าพูดอย่างนี้สิ
ถึงแม้ว่าเอ็งจะทำให้แม่ต้องเสียน้ำตา แม่ก็อภัยให้เอ็งได้เสมอ ตราบใดที่เราตัดสายน้ำไม่ขาด ไม่มีพ่อแม่คนใด ที่จะตัดลูกได้ ถูก เอ็งกลับตัวกลับใจสมัย เอ็งกลับมาเป็นคนดีของพ่อ เป็นลูกที่ดีของพ่อ แม่คงอยู่กับเอ็งอีกไม่ได้นาน โอ้
แม่
ไทย
จ๋าแม่
เอ็งอย่าทะเลาะกันนะลูกนะ เอ็งจงรักกัน
จ๋าแม่ พี่ทุ่ง พูดกับแม่หน่อยสิ แม่
เอ็งสัญญากับแม่นะลูกนะว่าเอ็งจะรักกัน
ครับแม่ ผมจะรักกันครับแม่
เวลาแม่เหลือน้อยเต็มทนแล้วลูก
แม่
แม่ฝาก พ่อ ฝากน้อง ใจ แม่
แม่จ๋า
ฮะ แม่